ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ในไร่นะฮะอยู่ในไร่นะครับ มีพี่สอนะครับพี่สอ นะครับพี่สอนะครับรถส่งไก่นะครับผม นะฮะ
ทีมงานล่า
นาสอทีมงานล่าส่งไก่นะครับผมนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามพี่เขาได้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวมาดูครับวันนี้แกพาภรรยาแกมาทำอาหารสูตรเด็ดนะครับ มีอะไรบ้าง นี่นะครับสุดยอด นะครับโอ้โหเห็นแล้วหิวหิวน้ำลายไหลดูนะครับ สูตรเด็ดมีทั้งส้มตำมีทั้งตำปลาทู นะครับตอนนี้ก็น้ำพริกปลาทู กุนเชียงนี่ครับพื้น ดูแล้วครับน่ากินไหมครับ อันนั้นจะทำอะไรต่อยังไม่แน่ใจ <laughs> ยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่แน่ใจ
กุ๊กตกงาน
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะนี่ครับสุดยอด
มากินด้วยกัน
สุดยอดนะครับนะฮะ
มากินด้วยกันมา
ถ้าใครจะส่งไก่กับพี่ท่านเบอร์โทรตามนี้เลยเอาเลยครับพี่สอ
สวัสดีครับ
เบอร์โทรอะไรครับพี่สอ
093
ตามนี้เลยฮะ
503 8642ยินดีรับใช้นะครับ
ครับนี่ครับทีมงานล่าส่งไก่นะครับผม
ทานข้าวด้วยกันครับ
นี่ฮะ
พี่ไปนั่งทางนั้น
ปาดโอ้โห เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับพี่สอตามสบายเลย
มาด้วยกัน
นะครับเดี๋ยววันนี้นะ
ชิม
ลองชิมดูชิมดู พี่สอ รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง เอาเลยนะเอาเลยนะ
กินกุ้งเชียงยังไงก็มันก็ต้องเป็นกุ้งเชียงวันยังค่ำ
เอาเป็นไง โอ้โหฝีมือฝีมือ นี่ดูครับดูพี่น้อง ดูเอ้ยโอ้โหน้ำลายไหลน้ำลายไหล เดี๋ยวผมต่อให้เขากินก่อนเอาเลยฮะ กินเลยครับกินเลยครับ ครับบรรยากาศครับดูบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาดูนะฮะ ดูครับบรรยากาศดูดอกไม้กำลังเหลืองเลย โอ้โหแต่ค่อนข้างจะแดดแรงสักนิดนึงตอนนี้
กินข้าวแรงเดี๋ยวไปซ้อมไก่ก่อน
แน่ แน่ดูนะฮะ ดูครับดูครับโอ้โห
มาเชิญ
นะครับเดี๋ยว โซยแรกของเราดูครับนี่ส้มตำส้มตำ นี่ครับส้มตำ ส้มตำเดี๋ยวเรากินกันก่อนนะเดี๋ยวเรา นะครับ จัดการเลยครับจัดการเลยพี่สอ
เอาเชิญคุณสมเกียรติ
ครับ นะฮะ พี่น้อง สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับรสชาติแบบ สุดยอดเลยบรรยากาศ
แก้วน้ำพี่
นะฮะสุดยอดเลยครับ
น้ำพริกปลาทูเป็นน้ำพริกปลาทูจริง
ดูครับนะฮะใครจะมาก็มาได้นะตอนเย็นๆหรือมาหาผม ก็มาได้ ถ้าใครต้องการแบบบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ทุ่งไร่ทุ่งนาสบายๆครับผม นะฮะ ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้อีกนิดนึง